ใกล้คริสต์มาสแล้วนะวันหยุดยาวแบบนี้มาแต่งบ้านให้โชคดีปีใหม่กัน ของแต่งจากโลตัสครบมาก ต้นสนก็มี ลูกบอลก็มี โลตัสจัดให้ครบ แค่ติดลูกบอลกับไฟก็ได้มุมบ้านอบอุ่นรับลมหนาวและ อยู่บ้านก็ feel good ดีสุด แต่งบ้านเสร็จต้องแต่งตัวไปปาร์ตี้สิ เสื้อแขนยาวกันหนาวจากโลตัสเท่จัดพร้อมเข้าซีน ถึงเวลาปาร์ตี้ วันนี้จัดโต๊ะชาบูบวกปิ้งย่างรับลมหนาวที่บ้านด้วยเตาอะโคนาติลายชินจังคือ cute จนต้องยอมเลย ทั้งหม้อต้มทั้งกระทะย่างในอันเดียวประหยัดพื้นที่แต่ความสนุกคูณสองเริ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นเพียวฟู้ดคือกลิ่นเนี่ยมาหอมหนักมากหิวตั้งแต่ไม่เปิดเตาเลย
หมูสไลด์แน่น ๆ แบบนี้โลตัสเขาจัดให้เต็มจริง ๆ กับโลตัส Family Set
หมูรวมสไลด์ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมแช่แข็งเพียง สามร้อยเก้า บาท
สายเนื้อไม่ต้องน้อยใจ
ดีแบบละลายในใจเลย
เนื้อแท้สันคอแองกัสแช่แข็ง สองร้อย กรัมเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เต้าหู้ชีสคือของมันต้องมี เลือกสนุกจนต้มไม่ทันกันเลย เพิ่มผักด้วยชุดผักสุกี้ตีน้อยหน่อยนะหม้อชาบูของเราเนี่ยจะได้มีสีสันสวยๆเอาไว้กินคู่กับเนื้อด้วย น้ำจิ้มงาคั่วเพียวฟู้ดจุ่มทีเนี่ยคือขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดหอมมาก
นอกจากชาบูปิ้งย่างแล้วโลตัสยัง collab ร่วมกับฮั่วเซ่งฮงปาร์ตี้ hot pot bowl พร้อมทานสูตรภัตตาคารฮั่วเซ่งฮงมาในคอนเซปต์หม้อไฟ แค่ตั้งเตาก็พร้อมทานสะดวกง่ายไม่ต้องล้างหม้อสะดวกสุดใน สาม เตา เตาไฟฟ้า เตาแก๊ส เตาไมโครเวฟทานได้ใน สิบห้า นาที
อร่อยสุดๆ สมกับทำเมนูจากสูตรลับบอกเลยต้องลอง
วันหยุดยาวนี้เนี่ยชวนครอบครัวมาฉลองกันแบบอบอุ่นกันนะครับ อยู่บ้านก็ happy ได้ครบจบที่โลตัสเตรียมของไว้ให้พร้อมเพื่อความโชคดีปีใหม่ของทุกบ้านเลยนะครับ